กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีราชาม่าอยู่องค์หนึ่ง หลังจากที่ราชินีสิ้นไปแล้ว เขาก็บอกกับตัวเองว่า ข้าจะไม่มีราชินีองค์ใหม่เด็ดขาด จนกว่าข้าจะเจอกับผู้หญิงที่ข้าคิดว่าใช่ ถึงแม้ว่าเขาจะคิดแบบนั้น แต่นางสนมในราชวังก็มีมากมายเหลือเกิน ก็แน่นอน ถึงราชาจะไม่มีราชินีใหม่ แต่เขาก็ยังคงหลับนอนกับเหล่าสนมได้อยู่ดี เขาประกาศเรียกผู้หญิงในเมืองมาเป็นสนม เนื่องจากว่าผู้หญิงในเมืองส่วนใหญ่แล้วมีฐานะยากจน จึงมีผู้หญิงจำนวนมากเข้ามาสมัคร เมื่อบรรดาเหล่าหญิงทั้งหลายมารวมกันที่หน้าราชวัง ราชาดันรับสั่งว่า ข้าขอรับพวกเจ้าเป็นนางสนมทั้งหมด เหล่าบรรดาหญิงทั้งหลายจึงได้บรรจุเป็นนางสนมกันทั่วหน้า โดยไม่มีการคัดเลือก ไม่มีการจำกัดอายุ และแน่นอนก็มีหญิงชราหลุดเข้ามาด้วยสองคน ทั้งสองก็เป็นพี่น้องกัน และก็ไม่เคยมีสามีทั้งคู่ เนื่องจากว่าไม่มีสามี ทั้งคู่จึงต้องทำงานเลี้ยงปากท้องของตนเอง แต่ด้วยความแก่ชราหาเลี้ยงตนเองยากขึ้นทุกวัน จนในที่สุด หญิงชราทั้งสองจึงมาสมัครเป็นนางสนม ทั้งคู่ก็มีวิธีไม่ให้ราชาจับได้ ก็คือพวกเขาจะอยู่หลังบานประตู พูดคุยกับราชาเวลาเขามาหา หากอยากจะสัมผัสเนื้อสัมผัสตัว ก็ทำได้แค่สัมผัสนิ้ว หรือว่าจูบผ่านรูกุญแจเท่านั้น วันเวลาผ่านไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความหลงไหลในคารมของหญิงชรา ราชาจึงหลงไหลหญิงชราสองคนนี้มาก โดยที่เขาหารู้ไม่ว่า หลังบานประตูบานใหญ่ ไม่ใช่หญิงสาวสวย อย่างที่ตนคาดหวังเอาไว้ เมื่อเขามาพบทุกครั้ง ก็จะทำได้แค่เพียง จูบที่นิ้วมือเท่านั้น นานวันเข้า ราชาเริ่มอดทนกับความหื่นกระหายของตนเองไม่ไหว เขาจึงเอ่ยปากชวนหนึ่งในนางสนมนั้นให้ไปหลับนอนกับเขา ทั้งสองก็เงียบ จนหญิงชราผู้น้องตอบตกลง แต่ทว่าเธอก็มีข้อแม้อยู่ว่า เธอขอให้ราชาดับเทียนทุกดวง และปิดหน้าต่างทุกบาน และไม่ให้แสงเล็ดลอดเข้ามาได้เด็ดขาด เธอจึงจะไปนอนกับเขา แน่นอน ราชารอมาได้ขนาดนี้แล้ว ก็อีแค่ดับไฟมันจะเป็นอะไรกัน ในวันนั้น ด้วยความที่กลัวว่าราชาจะจับได้ เพราะหากว่าเธอถูกจับได้ อาจจะโดนโทษถึงขั้นประหารชีวิต หญิงชราผู้น้องจึงรวบผิวหนังที่หย่อนยานมาเย็บรวมกันไว้ที่หลัง ก่อนที่เธอจะใช้มีดค่อยๆเลาะหนังอันเหี่ยวย่นของเธอออก ซึ่งมันจะทำให้ราชารู้สึกว่ากำลังสัมผัสกับหญิงสาว ราชาเองก็ไม่รู้ตัวเลยว่า เขาได้จับนู่นจับนี่จับนั่นของเธอ และคิดเอาเองว่าเธอมีผิวหนังที่เต่งตึง เมื่อเสร็จสมอารมณ์หมาย ทั้งคู่ก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้า หญิงชราเองก็อายุมากแล้ว บวกกับกิจกรรมอันดุเดือดเมื่อคืน มันก็ทำให้เธอหลับสนิท ตกดึก ราชารู้สึกร้อน เขาจึงเดินออกไปเปิดหน้าต่าง ทันใดนั้น แสงจากดวงจันทร์ก็ได้สาดส่องลงมาที่เตียง และนั่นมันก็ทำให้ราชารู้ว่า ผู้หญิงที่ตนได้ร่วมหลับนอนไปเมื่อคืนนั้น ไม่ใช่หญิงสาว แต่เป็นหญิงชราที่น่าเกลียดน่ากลัว เขาตกใจมาก เขาทำอะไรไม่ถูก เขาคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ ก่อนที่เขาจะโยนเธอลงจากหน้าต่างอย่างไม่ใยดี เขาสบถกับตัวเองว่า นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย หรือว่าข้าฝันไป ไม่จริง นี่มันบ้าชัดๆ ไม่ไม่ใช่แล้ว ข้าจะไปหลับนอนกับหญิงชราแบบนี้ได้ยังไง ว่าแล้วเขาก็ยกไวน์ขึ้นมาดื่มอึกใหญ่ จนตัวเองหลับไปในที่สุด หญิงชราหลังจากที่ร่วงหล่นลงมาจากห้องของราชา ก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีของเธอหรือเปล่า เธอดันไม่ตาย และเธอก็ไปค้างอยู่ที่ต้นไม้ด้านล่าง ผิวหนังที่เย็บติดกันเอาไว้ก็ฉีกออกมาเป็นแผล เลือดสดๆสีแดงฉานก็ค่อยๆไหลยาวลงมาเป็นสาย เธอสวดมนต์อ้อนวอน ขอให้เธอตายอย่างไม่ทรมาน เธอเพียงแค่ทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตนเอง และก็พี่สาวเท่านั้น ไม่นานนักก็มีเหล่าบรรดานางฟ้าตัวน้อย บินมาร่ายล้อม บางตนก็มีสีหน้าเวทนาหญิงชรา แต่บางตนก็มีสีหน้าที่สนุกสนาน ราวกับว่ากำลังจะเยาะเย้ยถากถางเธอ หญิงชราได้แต่กรอกลูกตามองไปรอบๆ ก่อนที่เธอจะหมดสติและทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆ มืดดำลง วันรุ่งขึ้น ราชาก็ตื่นขึ้นมาอย่างงัวเงีย เขาเดินไปเปิดหน้าต่างออก และเขาก็ต้องตกใจ ภาพที่เขาเห็นอยู่เบื้องล่างก็คือ หญิงสาวคนหนึ่ง คาดคะเนจากผิวพรรณ อายุก็ไม่น่าจะเกิน สิบหกถึงสิบแปด ปี เธอนั่งอยู่บนต้นไม้ในสภาพที่เปลือยเปล่า ที่สำคัญรูปร่างและใบหน้าของเธอนั้น ช่างสละสลวยงดงามมาก ราชาไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาจับนางมาอภิเษกและแต่งตั้งให้เป็นราชินีองค์ใหม่ในทันที หลังจากที่หญิงชราผู้น้องซึ่งตอนนี้ก็เป็นเด็กสาววัยใสได้ขึ้นครองราชย์แล้ว เธอก็รับสั่งให้ทหารไปปลดพี่ของตนออกจากตำแหน่งนางสนม และให้มาเป็นข้ารับใช้คนสนิทของราชินี และเธอก็ได้บอกความจริงไปว่า ท่านพี่ข้านี่แหละคือน้องของพี่ ตอนนี้ท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วว่าจะลำบาก ข้าจะเลี้ยงดูท่านเป็นอย่างดี หญิงชราผู้พี่จึงตอบไปว่า โอ้ยน้องของข้าช่างมีความกตัญญู นึกว่าเจ้าได้ขึ้นเป็นราชินีแล้วจะลืมหญิงแก่ๆอย่างข้าไปซะแล้ว และทั้งสองก็อาศัยอยู่ในวังเรื่อยมา ไม่นานนักด้วยความที่เป็นพี่และความอิจฉาริษยา มันก็ทำให้หญิงชราผู้พี่ซักไซ้ไร่เรียงถามถึงความเป็นมาว่า ไปทำยังไงถึงได้มีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์ลงมากขนาดนี้ นานวันเข้าด้วยการที่เธอโดนรบเร้าอยู่นานราชินีจึงบอกว่า ข้าเพียงแค่เฉือนหนังที่เหี่ยวย่นของตัวเองออก ไม่นานนักก็มีนางฟ้ามาปรากฏตัว หลังจากนั้นข้าก็จำอะไรไม่ได้เลย หญิงชราผู้พี่ได้ยินดังนั้นเธอก็ไม่รอช้า เธอแอบขโมยทองจากราชินี และก็รีบไปที่ร้านเสริมสวย โยนถุงทองลงบนพื้นและก็สั่งว่า เจ้าล่อหนังของข้าออกเอาตั้งแต่หัวเป็นต้นมาเลยช่างเสริมสวยก็ได้แต่งงงแต่ว่าเมื่อเธอเห็นทองในถุงแล้วเธอจึงไม่ปฏิเสธ ช่างเสริมสวยค่อยๆเลาะหนังของหญิงชราออกเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงสะดือ แต่ก็ไม่มีนางฟ้าตัวเล็กๆสักตัวปรากฏขึ้นมาเลยไม่นานนัก หญิงชราผู้พี่ ก็ตายเพราะความเจ็บปวด และก็อาการเสียเลือดมากเกินไป